โน้มจิตศรัทธาหลวงพ่อมหาวิทยาเสกสรร
เหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นแรกวัดสนามจันทร์ รุ่นมหาลาภมหารวย รายการจองลำดับที่ 1 เนื้อทองคำฝังเพชรสังคติ จำนวนการสร้าง 9 องค์ ลำดับที่ 2 เนื้อทองคำฝังเพชรสังคติลงยาลายธงชาติ จำนวนการสร้าง 9 องค์ ลำดับที่ 3 เนื้อเงินหน้ากากทองคำ จำนวนการสร้าง 9 องค์ ลำดับที่ 4 เนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาลายธงชาติ จำนวนการสร้าง 9 องค์ ลำดับที่ 5 เนื้อเงิน จำนวนการสร้าง 9 องค์ ลำดับที่ 6 เนื้อเงินลงยาลายธงชาติ จำนวนการสร้าง 9 องค์ ลำดับที่ 7 เนื้อนวโลหะ จำนวนการสร้าง 9 องค์ ลำดับที่ 8 เนื้อนวโลหะลงยาลายธงชาติ จำนวนการสร้าง 9 องค์ ลำดับที่ 9 เนื้อเงินลงยาสองหน้าเจ็ดสี ลำดับที่ 9.1 เนื้อเงินลงยาสองหน้า พื้นเหลือง จำนวนการสร้าง 19 องค์ ลำดับที่ 9.2 เนื้อเงินลงยาสองหน้า พื้นชมพู จำนวนการสร้าง 19 องค์ ลำดับที่ 3 เนื้อเงินลงยาสองหน้า พื้นเขียว จำนวนการสร้าง 19 องค์ ลำดับที่ 9.4 เนื้อเงินลงยาสองหน้า พื้นส้ม จำนวนการสร้าง 19 องค์ ลำดับที่ 9.5 เนื้อเงินลงยาสองหน้า พื้นฟ้า จำนวนการสร้าง 19 องค์ ลำดับที่ 9.6 เนื้อเงินลงยาสองหน้า พื้นม่วง จำนวนการสร้าง 19 องค์ ลำดับที่ 9.7 เนื้อเงินลงยาสองหน้า พื้นแดง จำนวนการสร้าง 19 องค์ ลำดับที่ 10 ชุดของขวัญ จำนวนการสร้าง 99 ชุด ลำดับที่ 10.1 ชุบทองพ่นทรายขัดเงา ลงยาสองหน้า ลำดับที่ 10.2 ชุบนาคพ่นทรายขัดเงา ลงยาสองหน้า ลำดับที่ 10.3 ชุบเงินพ่นทรายขัดเงา ลงยาสองหน้า ลำดับที่ 11 ชุดอุปการะคุณ จำนวนการสร้าง 199 ชุด ลำดับที่ 11.1 อัลปาก้า ลำดับที่ 11.2 ทองทิพย์ ลำดับที่ 11.3 ทองแดงผิวไฟ ลำดับที่ 12 เนื้อเงินลงยาหนึ่งหน้า คะเจ็ดสี แจกยกลัง จำนวนการสร้าง 168 องค์
เหรียญเงินลงยาพื้นส้ม เหรียญเงินลงยาพื้นแดง เหรียญเงินลงยาพื้นม่วง เหรียญเงินลงยาพื้นเขียว เหรียญเงินลงยาพื้นเหลือง เหรียญเงินลงยา พื้นชมพู เหรียญเงินลงยา พื้นฟ้า
ลำดับที่ 13 ผิวรุ้งลงยามุกแจกสุนจอง จำนวนการสร้าง 299 องค์ ลำดับที่ 14 ทองแดงหน้ากากทองทิพย์แจกทาน จำนวนการสร้าง 1,499 องค์ ลำดับที่ 15 ทองแดงรมดำแจกโปรโมทถวายวัด จำนวนการสร้าง 1,499 องค์ ลำดับที่ 16 ลังลุ้นโชค ลุ้นเลข ลุ้นเนื้อทองคำ จำนวนการสร้าง 168 ลัง ลำดับที่ 17 ล็อกเก็ตฟิล์มโบราณ จำนวนการสร้าง 168 องค์ ลำดับที่ 18 ผ้ายันต์พญาเต่าเรือนขนาด A6 จำนวนการสร้าง 999 ผืน ลำดับที่ 19 ผ้ายันต์พญาเต่าเรือนขนาด A3 จำนวนการสร้าง 999 ผืน
สืบสานยอดคาถาพญาเต่าเรือน ถ้อยคำที่พ่อย้ำเตือน คือดีดีดีก้าวไกลใหญ่โต